สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดีสีทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับพี่น้องครับ ทำบรรยากาศนะครับหลังฝนตกยามเช้าครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยครับผม มื้อนี้ทีมงานยังบ่ทันมาทำงานอยู่ครับ ฝนตกเนาะครับเนาะฝนตกลิ้นเช้านี่ฝนตกแต่เมื่อคืนนะครับช่วงเช้าก็ตกลิ้นๆครับนี่ ทีมงานยังบ่ทันมาก่อสร้างเลยครับนี่ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปออกงานกันแถว บ้านนี่นะครับบ่ไกลเนาะครับเนาะนี่ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้ก็สิมาอะไรครับ ก่อสร้างต่อครับผม โครงสร้างเฮายังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์อยู่ครับ เหลือบ่หลายครับโครงสร้างขึ้นเหล็กขึ้นนี่กันเหล็กขาวเหล็กหยังใส่ แล้วก็ยิงหลังคาแค่นั้นแหละครับจบครับผม ม้วนเหลือข้างล่างก็จะค่อยว่ากันนะครับเฮ็ดเป็นหลังคาไปก่อนพอจอดรถไปใบก่อนเนาะครับเนาะ สิเฮ็ดหยังต่อก็จังว่ากันบ่ซั่นลูกพี่กำลังหาเงินหาทองอยู่บ่ซั่นช่วงนี้งานการก็บ่ค่อยมีปานใด เงียบ ครับผมครับสู้ๆครับ ไอ้สู้ๆครับผู้เฮ็ดเครื่องเสียงทุกท่านครับผม เข้าใจกันดีครับช่วงนี้หน้าฝนหน้าเข้าพรรษานะครับเครื่องเสียงบ่ได้ออกการออกงานกันเนาะครับเนาะ อดทนครับใกล้สิออกพรรษาแล้วล่ะอีก 2-3 เดือนพุ่นละ สู้ๆกันคือเก่าครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องครับระวังฟ้าระวังฝนนะครับช่วงนี้ครับฟ้าฝน ตก นะครับบ่อยลมพายุ อันตรายนะครับเนาะไปอยู่ ไก่แม่น้ำไก่ลำห้วยลำคลองครับระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับเด้อ พายุไก่ ภูเขาในย่านดินสไลด์ลงเนาะครับเนาะระมัดระวังกันครับผม จากนั้นก็สู้ๆกันเก่าครับผู้ไร้เห็ดเครื่องเสียง นะครับเนาะสู้ๆกันครับผม ครับมื้อนี้ก็สิ ทีมงานเฮาก็สิมาเฮ็ดโครงสร้าง ต่อละครับแต่ว่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนว่าสั่นฟ้ากำลัง มืดๆครึมๆฝนก็ตกดินยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ทีมงานก็ยังบ่ทันขยับเขยื้อนกันอยู่ว่าซั่นเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนซะก่อนเมื่อวานเพิ่นพากันออกงานนี่ครับนี่ครับหน่วย F3 ของเฮียอ้วนครับไปออกงานเมื่อวานงานกลางเว้นอยู่ที่ดอนจิกของเราเองนี่ครับใกล้ๆนี่ครับ อยู่ กิโลเดียวนี่ครับไปเมื่อวานก็ ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะครับไป มองหน้างานเมื่อวานเนาะครับเนาะ ฝากไว้ง่ายครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับ จอดเลี่ยงดาดฟาดอยู่ครับเพราะว่างานบ่มีเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ทีมงาน จากข้างนอกก็สิเฮ็ดตู้ต่อนะครับ พ่นสีต่อให้ F3 เพิ่นไปโรงงานพอดีเมื่อวานก็ได้เอาตู้มาก่อนพอดีได้ทาสีใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับช่วง เขาพรรษากันนี่แหละตู้ไฟเก่าก็เอามาทามาสีพ่นใหม่เฮ็ด มันใหม่กว่าเก่าเนาะครับน้องงามกว่าเก่านะครับ อีกจังหน่อยก็สิทาสีครับหาหม่องทาอยู่พอดีเฮ็ดนี่แล้วว่าจักสิทาสีเนาะครับเนาะหาหม่องทาสีเพราะว่าฝนตก แดดบ่ย่านย่านแต่ฝนนี่แหละ ฝนน้ำกับสีมันบ่ค่อยเข้ากันเนาะสีน้ำมันเนาะครับเนาะ มันจะออกมาบ่สวยครับ นี่ครับช่วงนี้ครับช่วงเป็นช่วงปรับปรุงเวทีเครื่องเสียงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันบ่ดีเฮ็ดให้มันดีขึ้นเนาะครับเนาะ เฮ้อนี่ครับ บนไซส์ซาว บริการเวทีเครื่องเสียงรถแห่ครับรถแห่หน่อยเห็นใหญ่มีเบิดครับภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่จะเป็นดิจิตอลหรือจะเป็นหนังฟิล์มก็มีครับผม ครับเข้าใจครับช่วงนี้คือเศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะครับเนาะธรรมดา จะภาพจะศรัทธากับการที่จ้างแต่ละเทื่อนี่ต้องใช้เงินมหาศาล จ้างหมอหนองหมอลำรถแห่นี่ นะครับจ้างหลายนะครับต้องทุนเฮ็ดหยังซุมื้อนี่จัดการจัดงานนี่ใส่ทุนหลายเนาะครับเนาะ ว่ากันสู้ๆกันครับ เศรษฐกิจเฮาก็ ยังบ่ทันได้ คงปานใดนะครับน้ำมันก็แพงค่าแรงคนนั่นถูกเนาะครับเนาะอิหยังก็แพงไปเบิดครับ สู้ๆนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสู้ๆครับผม รุ่นอาจจะดีขึ้นแน่นอนครับผม นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับถ้าใครชมคลิปนี้แล้วก็ให้ร่ำให้รวย นะครับให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำอีกเจอกันคลิปหน้าแล้วครับเด้อสวัสดีครับ